โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Too Going นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใส่หลอดไฟ LED 144 ชิปสำหรับ Toyota Fortuner ปี 2013 ครับ นี่ครับ Toyota Fortuner ปี 2013 ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่กันเลย นี่นะครับจะเป็นน็อตเบอร์ 12 ตัวนี่ครับ เบอร์ 12 ตัว เราถอดแค่นี้ครับ ของ Fortuner ปี 13 ครับ
ถอดออกเลยครับ ครับต่อมาให้ดึง ให้เราดึงนะครับ ดึงออกมาเป็นตรงๆอย่างนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้ ตรงออกไปอย่างนี้เลย ใช้วิธีการดึงนะครับ มือสองข้างประคองอย่างนี้ แล้วเราก็ดึงออกมาตรงๆแบบนี้ ใช้แรงหน่อยนะครับ เขย่าช่วยด้วยนะครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้ว ดึงออกมาแบบตรงๆอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันจะมี เดี๋ยวผมปลดสายนี้ก่อนนะครับ นี่ครับมันจะมีเดือยอยู่ อันเดียวครับ นี่ที่ล็อกไว้เนาะ ให้เราดึงออกมาตรงๆ ครับต่อมาก็ถอดหลอดออกนะครับ แกะอันนี้ออกได้เลยครับ หลอดไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่างเนาะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ มันจะเป็นเขี้ยวเยื้องนะครับ ให้เรากดลงไปก่อนนิดนึง แล้วก็หมุนทวนเข็มครับ เขี้ยวเยื้องครับ แล้วก็เอาหลอด LED มาใส่ครับ นี่ครับ144 ชิด ขั้วเขี้ยวเยื้องนะครับ เราใส่เลยครับ นี่ตามเขี้ยวมันเลย เราใส่กลับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ก็เข้าล็อกเหมือนเดิมครับ ต่อมาเอาอันนี้มาใส่คืนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ปลั๊กเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ปลั๊กคืนกลับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เสียบไปครับ ไม่ต้องบีบอะไรเลยครับ เสร็จแล้ว ตอนเอาออกเราดึงมาทางนี้ใช่ไหมครับ พอตอนใส่เราก็ต้องดันกลับเหมือนเดิม ให้มันเข้าเขี้ยวก่อนนะครับ แล้วเราก็ออกแรงกดเข้าไปเลย อยู่แล้วครับ ต่อมาก็ ครับ ต่อมาอีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ มาคอง นี่ แล้วก็จับข้างด้วยนึง เขย่าช่วยมันนิดนึงนะครับ
ครับนี่ก็เป็นหลอดเดิมนะครับ หลอดไส้ปกติครับ นี่เป็นหลอด LED 144 ชิปนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนวิธีการใส่หลอดไฟ LED 144 ชิปโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมี วิธีการใส่อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ